นั่นแหละ ถุงเดียวนั่นแหละ หมากแตง อ๋อ นั่นแหละ
เห็ดจะบ่แม่น
ไม่ใช่ สิไปนึ่งใส่พาข้าว อะไร ไป เดิน บักไกลหนึ่งพี่น้อง เดินไปสิ โอ้ เจ้ามึงสวยหม่องใดเนาะ ปังไม่ไหว 45 ใส่ 25 เป็นเท่าใดน่ะ หือ
70
ใส่หมากแตง เป็น 80,000 มูลค่าของวันนี้ 80,000 ซื้อของกินและกับข้าวมาให้ครอบครัวลูกหก ในจำนวนเงิน 80,000 ไกลแท้เด้ บ่มีไผอยู่บ่จัก เป็นไปบ่ได้ บ่มีไผอยู่ก็สิปะไว้หั่นแหละ พี่น้อง ฝนตกได้มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย แม่น ฝนตก ตกแฮงเติบได้ ก็แม่นเฮาแข่งกับเปียกเนาะ ทั้งรถถีบทั้งรถจักร กดมันบ่วะ อีกแล้ว พี่น้อง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ปิดประตู พู้น อยู่พู้น อยู่สวนมันพู้น บ่ต้องเปิดออกข้างดอก พอ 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 สิย่างไปเลย พู้น อยู่สวนมันเห็นแล้ว ไปกนมันนะฮะ เออ พู้นเด้ พู้น รถไถจอดพู้น มึงคิดว่ามึงสวยแล้วมึงเดินอย่างนี้นะ ฮะ สงสัยบ่ได้ไปโรงเรียนตอนแลงนี่ รถอยู่เบิดนี่ พู้นไปก่นมันอยู่พู้น เห็นแวบๆ ป๊าด โตมันสวนใหญ่ปานนั้นติ เออ ลืมไปว่าเฮาได้แอปเปิ้ลมาให้เด็กน้อยนำ แอปเปิ้ลนี่ก็จากอีเจ๊ดอกพี่น้องเอ้ย อีเจ๊ขายผลไม้ เฮาซื้อเท่าใดเกาะ 190,000
หน้ากล้อง
190,000 แล้วมันแถมอันนี้
แถม
หน้ากล้องแถม หลังกล้องจ่ายเงิน ผู้ใดก็ไปซื้อตามซุมเฮานะ
FC คนไทย
ขอบใจหลายๆเด้อที่ไปซื้อฮ้านอีเจ๊
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ฝากไปอุดหนุนแหน่ มันแบบเฟรนลี่ได๋ การที่เป็นแม่ค้านะต้องเฟรนลี่กับลูกค้าหรือว่าคนซื้อเนาะ ไปหน้าบูด ถามคำตอบคำ เขาก็บ่อยากเข้าปานใดได๋ พี่น้องละป้องปาย เห็นมันแล่นกะลิบๆอยู่ หากบ่มาจักเทื่อ ดินเขาเจ้าก็กว้างอยู่เนาะ บัดแบ่งกันนี่ก็จักสิได้คนละหลายเท่าใด ไวๆ ไวๆ ได้ยินว่ามันอัน อิหยังเกาะ มันฝนฮำอีก มื้อนั้นฝนตกเด้ เด็กน้อยมันมักกินลูกชิ้น เฮาก็เลยซื้อลูกชิ้นมาให้ วงเล็บเงินฉันเอง
ซื้อมาให้ตลอด
จักหน่อยเพิ่นว่าสิ จักหน่อยเพิ่นสิว่าเงินผู้ใหญ่ใจดี ไม่ใช่นะ ก็ฉันนี่แหละคือผู้ใหญ่ใจดีน่ะ เธอ ฉันคือผู้ใหญ่ใจดีที่สุดแล้ว ฉันไม่อยากจะอวย จริงๆ โอ๊ย ขาดปะวะ ทำไมหรอ มาแล้ว พากันแล่นมาแล้วพี่น้อง ตอนแรกคันบ่มานะว่าสิไปห้อยไว้อยู่ครัวแล้วก็สิเมือแล้วเด้นี่
โอ้ย แหนบักใหญ่บักใหญ่
ไวๆ แล่น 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 โอ้ย เน่ามือ
มาสอนยังไง
อีใหญ่มารีวิวอันนี้ดู เอามาจับกล้อง มาจับกล้อง จัดไปค่ะ นี่พี่น้อง ไม้พาดเขา คิดฮอดอีพ่อเด้ หักคอ ฟาดตุ่มตุ่ม
หนูเห็นอยู่ในเล้านะ
เอาแหละสมบัติอีพ่อ เก็บไว้ ยามอันนั้นนะ มาซื้อลูกชิ้นมาให้
สวัสดี
ได้ยินอยู่ห้องนะ
บ่ได้ยินอะไร ได้ยินแต่ที่เดียว
เป็นวันนั้นนะ น้องแตง
นี่ ในเตียงนี่
ลูกชิ้นนะ น้ำจิ้มบ่ได้ซื้อมาดอก พากันเฮ็ดกินเองโลด
เจ้าย่าเอ้ย
ย่าปะลุง
ย่าลูก ย่า ย่างามๆ ไว้
ย่า ย่า หมูแม่มันจะกินดินปะลุง
ย่า
ย่าไว้
ย่างาม
อ่ะ ย่า ย่าลูก ย่า
ย่า ลุงพาเฮ็ด บ่ได้ไปโรงเรียนตอนแรกติ
บ่ได้เข้า
เออ
บ่แค่น
ลูกชิ้นนี่ก่อน ลูกชิ้นเนื้อครับ อันฮอทดอก อร่อยเลยเนี่ย
ปลาลุงเบิดสุขุมสุคน
หมากแตงมาตำกิน
เอิ้นบักหลายๆ เทื่อหนึ่งใด
ยังบ่ย่านฝนตกติขุดมันนะ คือจังว่ามันห้ามอยู่บ่
เลยแต่มันแห้งแน่แหละ เดือนล้านขุดแล้ว
อ๋อ
ร้านก็อันเห็นมันแดดออกมาแล้วก็เลยพักแต่
บ่มีต้นกล้าบ่ ต้นกล้านี่แห้งอยู่แล้วนี่
ร้านเก็บแล้ว
เอามารีดตากไว้พี่เด้อ บัดนี้เด้อ เอาแบบนี้เด้อ แต่คือสูงเลย หมูจะบ่ขึ้นไปกิน
โอ้ย มันก็ขึ้นได้แค่เก่าหั่นแหละ
โอ้ย เบิ่ง ลุงสิเอามาให้เปิ้นกิน
ปลาลุง มันจะลอยมาเยี่ยมยามร้านปลาลุง
หาเสื้อเหรอ
ของฝากมาให้ร้านเนี่ยปลาลุง
วิธีหาเสื้อคุณอา เฮ้ย
กัดกินลูก กัดกิน
แข้วจักเล่มเลยแข้วนั่นนะ
ทั้งเทิงห้าทั้งลุ่มสี่ <laughs> มันคือปลาทูกับย่านเบื่อ บ่แม่นย่านปลาทูมันมีผิดดอก ย่านเบื่อกินแต่ปลาทู
กินหลายโพดพี่น้อง
บ่เด็กน้อยมันบ่เบื่อ
แซ่บบ่ลูกหล่ะ
บ่ได้ซื้อ
เฮ้ย ดีใจคักคุณ
มื้ออื่นวันศีลก็เลยไปซื้อ
ยิ้มแฉ่งเลยนะ
มาแต่ปากซอง ก็เลยไปซื้ออัน แนวกินก็บ่ได้ดอก ได้แต่ผักเนาะ กับผลไม้ เอาไว้ใส่บาตร
สบายดีปะลุง เบิด ทุกคนไปทิ้งลุงบอยก็
มันห้ามขากอะไรรอบ่
ห้ามกลางคืนเมื่อน่ะ2 ล้านแต่มันก็แห้งแล้วล้านตาก เมื่อน่ะก็เปียกแห้งเพราะว่าร้านบดใหม่มื่อนะร้านบดใหม่แล้ว
ธรรมชาติ
มันเปียก
อืม
กระสุ่มเพราะว่าแล้วก็ตากลมแน่มื่อน่ะเลยแห้งไปนำ
โดย
อาแผ่นติ
แค่นบริษัทนี้
ไปซื้อขนมกิน
ใจได้ลุง
อาแคน
ใจได้ลุง
พู้นน้องแนนมาแล้วบ่
อันนี้เก็บมัน
ขุดง่ายมาทางนั้นนะ
คือบ่หาแนวอัน
เฮาก็บ่ได้มาเบิ่งเนาะ
งัดมันนั่น
ตอนขุดนะขุดแนวใดเฮาก็บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้
ขุดเอามันอันนั้น
ร้านเอาโจ๊กเอาโจ๊กพุด
ย
โอ้ย
โจ๊กพุดอะไรเสือกระตึ้งเสือกระ
มันบ่มีเข้าใจบ่
จะปากช่องบ่มีบ่วะ
มันก็ต้องซื้อเงินเอ้ยมันต้องใช้เงินซื้อ
ใช้เงินเนาะ
ยังบ่ทันมีทุนมีทิน
มันเอาไปส่งเขาแนวใดมันน่ะ
คือว่าโลละ2,800
สิไปขายในไสเกาะร้านตัวใด
ร้านในอันทางขึ้นสวรรค์เด้
กัดกินเลยพี่น้อง พี่น้องกัดกินละ
สบายดีปะลุง
เข้าไปไก่นี่ดูอีนี่ก็ได้
อือฮะ
แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูกหล่ะ
แซ่บบ่ลูก
นี่กำลังกัดกำลังจะ
โดนัท
ทางในลุงทาง เลย
ได้หยังกินมื้อนี้นะ มาเห็นน้องเลยอยากสอนกุ้งดิหากมีทางไป ถ้ามีทางไปนี่ให้เด็กน้อยสอนเลยนี่
เออ แย่งก็บ่อยู่เพราะว่าเพิ่นเอาแย่งเมื่อมันว่านเชิญ เมี่ยง เอ้าพักคอบ่ลูก
อุ๊ยคาคอแล้วหั้นน่ะ
บ่ให้มันกัดกลับไปหลาย กัดกันละหน่อย โอเคพี่น้องเราสิได้เมื่อแล้วบัดนี้ มีทางสิไปอยู่
เลย สบายดีปะลุง
เออ
คนลุงบอยก่อน
บ่ได้มีหยังกินบ่มื้อนี้
ปะลุง ลูกท่านใดยังเลย
นี่นะลูกชิ้นนะ
กินลูกชิ้นกับข้าวมื้อแลงแซ่บๆ
ลูกชิ้นเนื้อข้างในแซ่บได้
มือเขามาใหายมือนั่นก็จนหอดมือเช้าทุกคนยอมกินตื่นมากับเพิ่นกินกับข้าวเขา
โอ้ยยอมกิน
ยอมกินปะลุง
หัวมันก็แพงเติบแล้วมันแพงกว่ากับข้าวเด้พี่น้องลูกชิ้นนะ
เนาะ
แพงกว่ากับข้าวติ
กับข้าวนะก็แม่นซื้อ40เท่าใดก็
45รวมกัน 70หั้นน่ะ
70 สองถุงนั่นลูกชิ้นน่ะ70,000
บ๊ายบายปะลุง อืมย่า
ก็แม่นซื้อของกินนั่นฮ้วยได้กินหลาย
จักเท่าใด
หลายเติบเด้อ ของกิน
บ๊ายบายปะลุง
โอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเออ
แพง บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ
บางนั้นขี้ดื้อเด้อสา
บ่มา เก็บมันทางนั้น
เอาไปเอาไปเอาไปไว้